Trainee พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พี่ขุนพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยค่ะ
Five six seven eight
สวัสดีครับพวกเรา เจ็ดแปดเก้า Trainee จากรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival เย้
ไล่จากเป็นดอก
มาทีละคน ผมเป็นดอกครับ
ผมเพชรครับ โอโบครับ
นี่ครับ
อลันครับ
จีซังครับ
ยิมสุครับ
พุทธชัยครับ อานะครับ อเล็กนะครับออโต้ครับจิโร่ครับ
ครับ
เออเลิศ
อ่ะต่อเลยค่ะ
ไปเลยเลยครับยูวาตานาเบะครับจังครับไทยครับ มาครับ
เจครับ
คอปเปอร์ครับ
ทุกคนครับ
เฟรมครับ
อโปครับ
มินครับ
ชีสครับ เอครับ
ให้ขอตัวแทนนิดนึงถามถึงโปรเจกต์นี้หน่อยครับเจ็ดแปดเก้าเป็นไงฮะสำหรับความรู้สึกของเรา อ่ะคุณพลก็ได้
คุณพลละกันเจ็ดแปดเก้าเป็นไงบ้าง
ความรู้สึก
รายการ เจ็ดแปดเก้า อ๋อ ก็เอาจริงเป็น เอาจริงในฐานะ trainee ครับรู้สึกว่าเป็นรายการที่สนุกครับ เพราะว่าเหมือนแบบด้วยความที่ทุกคนต่างมุ่งมั่นเพื่อจะเป็นศิลปินในอนาคตอะทุกคนก็เลยแบบว่าตั้งใจแล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองเพื่อแบบทำ mission แต่ละ mission ให้แบบว่าสำเร็จครับผมตามที่เราคาดเอาไว้ครับผมสนุกมาก
คุณเรามีรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้าร่วมในรายการนี้
อ๋อ ก็เอาจริงๆแล้ว ตื่นเต้นแล้วกันเพราะว่า คือบางคนเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแล้วแบบว่าเหมือนแบบ ยี่สิบสี่ คน ยี่สิบสี่ เคมีฮะเป็นเหมือนแบบเคมีใหม่ๆที่เราแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนก็เลยแบบเหมือนพอเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันนะฮะก็ก็กลายเป็นเหมือนแบบเคมี ยี่สิบสี่ เคมีที่แบบเข้ามาปนๆไปเรื่อยๆเพื่อหาแบบเคมีที่ดีที่สุดครับผม
คนอื่นมีใครอยากเสริมไหมฮะความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมในโปรเจกต์นี้
พูดได้เลยค่ะ
พูดได้เลยค่ะ
ครับครับก็สำหรับโปเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าการการการที่ ก็คือ สำหรับโปนะครับ การที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับโปเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันแล้วก็ ทาง เจ็ดแปดเก้า Survival ก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่ให้โอกาสโปได้แสดงความสามารถที่โปเองก็ฝึกฝนมานานพอสมควรครับรู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณพี่ยงที่แบบมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
แล้วก็วันนี้จะมาโชว์ต่อหน้าแฟนๆครั้งแรกเนาะ
ใช่
เป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกของเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้
คอปเปอร์คอปเปอร์อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็จริงๆไม่เคยเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้เลยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็อยากอยากโชว์แล้วครับ
อยากโชว์
มีใครรู้สึกตื่นเต้นอีกไหมเพราะวันนี้ครั้งแรกเราได้โชว์ให้แฟนๆได้ดูเหมือนกัน
ไหนไหนมีใครแบบครั้งแรกมั้ง
เจ๊นะครับก็
โอเค
หลังจากที่พวกเราฝึกซ้อมกันเป็นเวลานานนะครับก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่เป็นครั้งแรกที่เราได้โชว์ ซึ่งจะมีโชว์พิเศษด้วย ซึ่งจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยที่มาดูพวกเราแล้วก็คอย support พวกเราครับก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ ดีใจมากๆครับ
รู้มาว่าแต่ละคนคือน้องๆแต่ละคนคือฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อที่จะมาโชว์ให้แฟนๆได้ดูกันในวันนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เออพอเห็นแฟนๆมาต้อนรับเยอะขนาดนี้เป็นยังไงบ้าง
เกิน
เป็น
รู้สึก
แฟนๆมาต้อนรับเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเกินคาดแล้วกันครับ เพราะว่าตามที่เราคิดเอาไว้คือไม่ได้คิดว่าจะมีแฟนๆมาเยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ารายการก็ยังไม่ได้ on
เลย
โดยแบบเป็นแบบลงจออย่างเป็นทางการครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบว่า ถึงอากาศจะร้อนแฟนๆก็อดทนรอพวกเรา
แล้วก็วันนี้เอาน้ำจิ้มเล็กๆก่อนมาฝาก
เอาน้ำจิ้มเล็กๆมาฝาก
แฟนๆเนาะ น้ำจิ้มวันนี้มันจะมีความแซ่บยังไงบ้าง
โอ้หลายรสชาติ
มันจะมีหลายรสเลย
วันนี้เรามีโชว์อะไรบ้าง
ก็แบบว่าวันนี้เราจะมีทั้งหมดหลายกลุ่มเลยฮะเราก็ไปโชว์มาตอนเช้า ตอนเช้าเราไป happening มาครับ แต่ละสถานที่แต่ละที่ แล้ววันนี้เราเหมือนมากลับมาเจอกันรวมกันยี่สิบสี่คน แต่ละโชว์แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีความแบบว่าตามรสชาติน้ำจิ้มที่บอกนะว่าหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดโอ้โหทุกรสครบแน่นอนครับ แล้วก็ตอนจบเราจะมีเซอร์ไพรส์เอาทุกน้ำจิ้มมารวมกัน
แฟนๆที่มาครบรสแน่นอนวันนี้
เล่าถึงเล่าถึงการเข้ามาแบบเตรียมตัวแต่ละคนมีการเตรียมตัวยังไงบ้างกว่ากว่าจะได้โชว์แต่ละโชว์
ครับ เราเตรียมตัวกันไหมยังไงบ้าง
ตัวแทนตัวแทนแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละใด
ให้อารันครับ
ที่อะไรแล้วกัน
ก็สำหรับการตัวแทนตอนที่เรามาถ่ายรายการนะครับ ตอนแรกสุดก่อนที่จะเริ่มถ่าย episode หนึ่งพวกเราก็ได้มีการ train มาก่อนหมดแล้ว แต่ว่าแต่ละคนก็จะไม่ได้เริ่มพร้อมกัน แต่ละคนก็จะแบบเอ่อมีระยะเวลาการ train ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอมารวมกันแล้วผ่านไปได้สัก mission สอง mission มันก็แบบมีความเอ่อคาดไม่ถึงแล้วกันครับว่าแบบ mission ต่อไปจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเอ่อก็แบบรู้สึกว่าบางทีก็เตรียมตัวกับ mission ต่อไปไม่ได้เพราะแบบเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ มันแบบ real มากๆ
มันหนักหนาแค่ไหนบ้างในการฝึกซ้อมเนาะในรายการก็อาจจะมีความหนักความเหนื่อยความท้ออะไรเงี้ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับผมแล้วความยากที่สุดสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นเรื่องระยะเวลาครับ เพราะว่าเอ่อเราไม่ได้มีระยะเวลาการซ้อมเยอะมาก ยิ่งแต่ละคนเอ่อมีการเรียนหรือไปมหาลัยด้วย เราก็ต้อง manage เวลาให้ดีเพื่อจะได้ฝึกซ้อมแล้วก็ทำโชว์ออกมาให้ perfect ครับ
แฟนๆหลายคนอาจจะงงว่าเจ็ดแปดเก้า Survivor มันคืออะไร ให้แต่ละคนให้ให้ให้ตัวแทนฝากเนี่ยว่าแฟนๆ จะได้ดูอะไรจากรายการนี้ เจ็ดแปดเก้า Survivor
โอเคครับ ก็
มา
สำหรับรายการ โอเคสำสำหรับรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival นะครับ คืออย่างแรกที่จะได้เห็นก็คือความตั้งใจและความมุ่งมั่นของพวกเรา ยี่สิบสี่ คนนะเพราะว่าทุกคนต่างมาที่นี่เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือการเป็นศิลปินครับผม ซึ่งจะได้เห็นพัฒนาพัฒนาการแน่ๆ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่อยากจะทำให้มันสำเร็จในสักวันครับ ก็ฝากด้วยครับ
รายการจะ on เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงแฟนๆจะได้ติดตามได้
รายการ on air เมื่อไหร่ครับ
ก็สำหรับ เจ็ดแปดเก้า Survival นะครับ ก็จะเจอกันทุกวันศุกร์นะครับ แต่ว่าจะเริ่มทุก เอ้ย จะเริ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ เวลาสามทุ่มสิบห้านะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ครับผม
ทางโซเชียลค่ะทางโซเชียล
ทางโซเชียล
ทางโซเชียล
มาสู่สักหน่อย
อ่ะโซ ครับโซโซเชียลโซเชียลมีเดียเนี่ยครับติดติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับ มีทั้ง YouTube Twitter TikTok ไอ จี Facebook นะครับ แค่เขียนคำว่า เจ็ดแปดเก้า Survival ก็จะเห็นหน้าพวกเรา ยี่สิบสี่ คน
อ่า
ให้ตัวแทนหนึ่งคนหนึ่งฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยทั้ง ยี่สิบสี่ คนด้วยละกัน
ครับ ใครอะ
ใครก็ได้เลยลูก
ใครก็ได้เลย
อ่ะน้องชีน้องชีน้องชี
ก็ ก็อยากจะ เออก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทั้ง ยี่สิบสาม คนแล้วก็รวมถึงตัวผมนะครับผม ก็ เพราะว่าพวกผมตั้งใจทำ stage นี้กันมาก ๆ เลยครับผมก็
stage
ทุก stage ทุก stage เลยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการ แล้วก็ดูพัฒนาการและความพยายามของพวกเรานะครับ
ฝากดูด้วยครับ
ฝากดูด้วยนะ
กลับเป็นแถวเหมือนเดิมเดี๋ยวขอ insert นิดนึง
ได้
ทำตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิม
ทั้งหมดจัดแถว
ได้เห็นทุกคน แถวหลังพยายามอยู่ระหว่างการ
สว่าง
ได้เห็นหน้าเนาะ